ถึงฤดูที่มันหนาว ที่พระพุทธองค์สอนไว้ในขีปฏิบัติ หนาวนักร้อนนักกระหายนัก ยังเช้าอยู่ หิวนักอะไรเหล่านี้ เป็นเรื่องการอ้างของคนที่เกียจคร้าน ทำการงาน นี่เราผู้ปฏิบัติ ธรรมะ จะหนาวหรือจะร้อน จะเย็นอะไรก็ตาม จะกระหายอะไรก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้ที่ เตือนตัวเราเอง เคารพตัวเราเอง เราต้องมีสัจจะ ไม่ใช่เห็นว่าหนาวนักแล้วก็เราก็นอนคุดคู้ผ้าคลุมโปง ตื่นเรา6 โมงเช้า ไม่ต้องนั่งกัน การเพียรเช่นนั้น เพียรเพื่อความเกียจคร้าน ความสำเร็จที่จะมีกับเรานั้นลำบากเป็นไปไม่ได้ คนเราที่จะล่วงทุกข์จะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรแท้ๆ ไม่ใช่เพราะอย่างอื่น ถึงจะมีปัญญาให้สูงเลิศรู้ ว่าพระนิพพานเป็นอย่างไรอย่างไรรู้ ทางเดินไปอย่างไรรู้ แต่ถ้าว่า ไม่มีความเพียร ไปไม่ได้ ต้องมีความเพียร ความหลุดความพ้นนั้นอยู่ที่ความเพียร เป็น พุทธศาสนาสุภาษิต วิริเยนะทุกขมัจเจติ ล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ต้องกล่าวไว้อย่างนี้ เราต้องมีความอดทนอดกลั้น ว่ามันหนาวเราก็มี เครื่องนุ่งห่มผ้าขนผ้าอะไรเราก็มีใช้กันอยู่ เอามาคลุมมาห่มมันไม่มีผิด ศีลธรรมอันใด เพราะเป็นเครื่องป้องกันความร้อนความหนาว ผ้าจีวรผ้าสังฆติหรือผ้าห่ม ผ้าขนน่ะ เป็นเครื่องบริขารที่เพิ่มขึ้นไป บริขารนอกจาก8แล้วก็มี9 10 11 12 10มีถึง12 13ไม้เท้าก็เป็นเครื่องบริขาร รองเท้าเนี่ยเป็นเครื่องบริขาร มันเพิ่มไปได้ เรามีความเพียรในที่ว่า เราได้รับความกรากกรำแต่เรามีความอดทน ความเพียรในขณะที่เราอดทนนั่นแหละ สามารถทำให้เราบรรลุผลของธรรมได้ ถ้าเราขาดความอดทน เห็นแก่ความสุขคือการนอน รู้แล้วสุขเกิดจากการนอนแล้วมันสบาย นี่ถ้าเราไปติดไอ้ตัวสบาย เขาเรียกว่าติดสุขเวทนา เวทนาทั้งสาม จะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนา หรือ อัพยากตะ ไม่ทุกข์ไม่สุข ก็ตามก็เป็นเวทนา เราจะต้องเป็นผู้ไม่ติดอยู่ในเวทนาทั้งสาม เป็นติดสุขเวทนา ไอ้สุขที่ขึ้นสวรรค์ก็เป็นไปไม่ได้ สุขกับนอน มันได้เฉพาะมนุษย์นี่ สุขใจขึ้นสวรรค์คือทำบุญให้ทานรักษาศีล นั่งภาวนา ทำให้ถึงสุคติสวรรค์ได้ หรือศีลกรรมบท10แต่ว่าการจะไปพระนิพพานนั้นไม่ได้ ถ้าต้องทนต่อความกรากกรำอดทน อดทนทั้งความกรากกรำอดทนทั้งความเจ็บใจ จะมีอะไรมาเราก็ไม่หวั่นไหวทั้งสิ้น อย่างเรื่อง อาจารย์ก็จะไม่อยากจะเล่า แต่ว่าพูด พอเพียงเป็นคติธรรม พอเป็นแนวทางธรรม ให้รู้กัน มีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่จะ จากความเป็นอกุศลของมนุษย์บางจำพวก ที่ว่าเจตนาไม่ดี ถ้ารู้มาหลายวันแล้ว จนกระทั่ง เมื่อคืนนี้ ตีสี่กว่าก็ลุกขึ้นตั้งตีสี่ห้านาที มาจนถึงตี 5:20ก็ไปพบ ว่ามีผู้ที่จะมาที่นี่ แล้วก็มาจริงๆตามที่เห็น แล้วก็อาจารย์ก็โจทย์ถูกซะด้วยว่าคือใคร พอถามก็รับ นี่เห็นไหม เรารู้อนาคต เราเห็นอนาคต ว่าที่มานั้นไม่ใช่มาดี มาชั่ว แล้วก็อยู่ที่กุฏ วันนี้ก็พอดีเรียกใครไม่ได้ยินสักคน เรียกคนงานนี่มันเดินอยู่ไม่ได้ยิน คือว่า ให้ช่วยดูช่วยแล เดี๋ยวมันจะยัดเยียดเอาของสกปรกให้เอา ขึ้นชื่อว่า อันธพาลนะมันไม่ยอมรู้ถึงศีลถึงธรรมทั้งสิ้น สักแต่ว่า ถ้าหากว่า ผู้หนึ่งผู้ใด ทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดเสียหายลงไปได้ ถึงแม้ปราศจากความเป็นธรรมนั่นแหละแต่ถ้าเขาได้ดีเพราะการกระทำมันนั้น มันก็อาจจะทำได้ หรือบางคนได้รับสินจ้างรางวัลมาเพื่อให้มาทำลาย มันก็ทำได้ นี่ก็ไม่ใช่อะไรแล้วเกิดมาจากว่า เขาเสนอไปนั่น เพราะว่าวัดนี้นั่น มันไม่มีอะไร ทำไมถึง มีความเจริญเร็วนัก เอาสตางค์เอาปัจจัยมาจากไหน ต้องมีทางมาแหละ คงจะได้มาในทางไม่บริสุทธิ์นั่นว่าอย่างนั้น บรรดา <coughs> ศิษย์ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเห็นอยู่แล้ว มาสิ่งเหล่านี้ ตัวอาจารย์ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้แตะต้อง เป็นแต่รับรู้รับทราบ มีคณะกรรมการของวัด พร้อมด้วย บุคคลอื่นๆร่วมกันบริหารงานนี้ทั้งสิ้น เขาไม่รู้ มันก็จริงอะระยะเพียง 6-7 ปี ไอ้ด้านวัตถุนั้นมันขึ้นมาเห็น แต่ที่ในการที่ เราสร้างขึ้นเขาไม่รู้ถึงความมุ่งหมายว่าเราสร้างเพื่ออะไร เขาเข้าใจว่าสร้างเพื่อความ มีชื่อเสียงโด่งดัง โลกธรรม เขาเข้าใจว่าอย่างนั้น จริงๆเราสร้างเพื่อการกุศลแท้ๆตามที่เราได้พบได้เห็น ความจริงที่เกิดขึ้น แต่อันนี้ เราจะไปพูดกระจาย อย่างหนังสืออย่างบางจำพวก อาจารย์บางจำพวก ที่ให้สื่อมวลชนก็มาสัมภาษณ์หรืออัดเทปไป แล้วไปเขียนลงในหนังสือพิมพ์ต่างๆยกย่องในอิทธิปาฏิหาริย์ของเขาอย่างนั้นอย่างนี้ จึงมันจะเป็นความปรารถนาของอาจารย์ พวกเราก็รู้อยู่แล้ว การที่ ได้สั่งสอนอบรมธรรมมาเป็นเวลาถึง14 ปีแล้ว ยังไม่เคยปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ใดๆ ก็เพราะอะไร ก็เพราะไม่ต้องการที่จะดังไม่อยากจะดัง ไม่ทราบว่าจะดังออกไปหาอะไร ที่เราทำ ที่อาจารย์ทำอะไรไปทั้งหมดนี้ทำเพื่อพระพุทธศาสนา ทำทั้งหลายที่สั่งสอนศิษย์ ให้ปฏิบัติกัน ก็ควรจะรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เพื่อเจตนาอันอื่น ถ้าหากว่าธรรมะของพระพุทธองค์ ขาดผู้ปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้อง เรียกว่าเป็นอุชุปฏิปันโนคือตรงไปแล้วได้แล้วปฏิบัติธรรมได้ พระศาสนา ก็มีแต่จะ เสื่อมโทรมลงไป ล่มจมลงไป ที่ว่าจะอยู่ถึง 5,000 ปีนั้น นี่เพียง 2,525 ปี ดูมันก็กระท่อนกระแท่นเต็มทีอยู่แล้ว เพราะทั้งหมดผู้ที่ คำว่าภิกษุหรือสงฆ์สมมติสงฆ์ ที่อยู่ในปัจจุบัน ก็หันเหไปในทางด้านอามิสหมด เราเห็นอยู่ ด้านโลกธรรม มีลาภมียศมีสรรเสริญมีสุข เขาหันไปทางนี้หมด สิ่ง โลกธรรมนี้มันเป็นธรรมของโลกเขาแท้ๆ ไม่ใช่ธรรมของ สมณะ ไม่ใช่ธรรมของโลกุตระ เป็นธรรมของโลกิยะ อันนี้ในเมื่อ สมมติสงฆ์ของเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อาศัยปัจจัยสี่ที่พระพุทธองค์อนุญาตให้ พระพุทธองค์อนุญาตปัจจัยสี่นี้ไว้สำหรับภิกษุ ผู้เป็นลัชชี ไม่ใช่ อนุญาตปัจจัยสี่ไว้สำหรับภิกษุผู้เป็นอาลัชชี อาลัชชีก็คือผู้ไม่มีศีลแปลว่าอาลัชชี ลัชชีก็แปลว่าผู้ภิกษุผู้มีศีล ปัจจัยทั้งสี่ที่พระองค์อนุญาตไว้นั้น ไว้ให้พวกมีศีล ทีนี้ ในการที่จะมีศีลเพียงอย่างเดียว ก็ไม่ใช่ว่า จะทำให้เรา ลุล่วง จิตหลุดพ้นจากอาสวะ ถึงพระนิพพานได้ มันต้องประกอบด้วยสมาธิและประกอบด้วยปัญญาอีก อันที่สองก็คือหลักสมาธินี่เป็นหลักที่สำคัญ เราจะต้อง ปฏิบัติตนให้จิตของเรารู้จักสมาธิที่แท้จริง คือรูปฌานสี่ สำหรับอรูปฌานสี่ถึงจะมีหรือไม่มี ก็ไม่สำคัญ เพราะการที่ จะสำเร็จลุล่วงถึงพระนิพพานหมดอาสวะได้นี้ แค่รูปฌานสี่เท่านั้น ก็พอ แต่ว่าการทำถ้าใคร ทำอรูปฌานสี่ได้ที่อาจารย์ไม่สอนนะที่สอนบางคน ก็เพราะเหตุว่า เมื่อได้อรูปฌานแล้วมันก็มีเรียกว่ามีศักดานุภาพมากขึ้น อิทธิฤทธิมากขึ้น ก็ไม่ยอมแล้วที่จะไปทาง ปัญญา จะไปทางอิทธิปาฏิหาริย์กัน เมื่อไปเล่นอิทธิปาฏิหาริย์มันเป็นโลกิยะ เป็นโลกุตระด้วยเป็นโลกิยะด้วย แต่โลกุตระนั้นไม่ได้หมายความว่าอิทธิปาฏิหาริย์นั้นจะทำให้หลุดพ้น เป็นแต่สำหรับไว้รักษาตน ไว้รักษาหมู่คณะ เกิดจากว่า พวกมิจฉาทิฏฐิกลั่นแกล้ง หรือเกิดจากมาร ยักษ์มารบางจำพวก คิดมารบกวนคิดมาทำลาย ถ้าเรามีอารูปฌานด้วยเราก็สามารถสะกด อิทธิฤทธิ์ของพวกเหล่านี้อยู่ได้ จึงไม่สอน ฉะนั้นเราทราบแล้วว่า รูปฌานสี่เป็นสิ่งสำคัญเป็นหัวใจของสมาธิ ถ้าขาดอันนี้ญาณของเราที่จะเกิดขึ้นมาได้ จากตาทิพย์หูทิพย์หรือการระลึกชาติได้การหยั่งรู้ใจคน อย่างที่ แล้วก็ที่รู้อนาคตรู้อดีตรู้ปัจจุบัน รู้อดีตก็คือระลึกชาตินั่นคือรู้อดีต หรือระลึกสิ่งอื่นๆได้ เป็นอดีต อนาคตก็คือว่าเหตุการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นกับตนจะเกิดขึ้นกับโลกเกิดขึ้นกับบ้านกับเมือง ก็สามารถเห็นได้รู้ได้ ด้วย ฌานสี่แก่กล้าและมีญาณเกิดขึ้นนั่นเอง นี่อันนี้เป็นวิชา ญาณนี้เป็นวิชาในพระพุทธศาสนา เพราะวิชาทั้งแปดนั้นเป็นญาณทั้งสิ้น ที่อภิญญา3อภิญญา6ต้องเป็นญาณทั้งสิ้น แม้ใจกิเลสหมดไปจากจิต สันดานของเราก็ต้องอาศัยญาณ เรียกว่าอาสวะขยญาณ นำอาสวะเครื่องรองในสันดานออกได้หมดสิ้นคือสังโยชน์ ก็ต้องอาศัย <coughs> ญาณคือรู้ เห็น ด้วยญาณ เพราะในขณะนั้น ที่จะหลุดจะพ้นได้นั้นขันธ์ห้าของเรามันต้องดับหมด ไม่ใช่เข้านิพพานโดยดิบๆทั้งขันธ์นั้นเป็นไปไม่ได้ ดับชั่วขณะที่จิตถึงพระนิพพาน ที่บรรลุพระนิพพาน นี้สำหรับ วิมุตติคือจิตหลุดพ้นนั้น การที่จะหลุดจะพ้นได้ ทางสมถะนี้หลุดพ้นได้ชั่วขณะชั่วครั้งชั่วคราวชั่วครู่ชั่วยาม ได้ แต่จะหลุดพ้นเด็ดขาดเป็นสมุจเฉทประหาร ต้องอาศัยปัญญาด้วยปัญญาวิมุตติด้วย ทีนี้ผู้มีเจโตวิมุตติแล้วเมื่อมีญาณก็ต้องมีปัญญาวิมุตติเป็นธรรมดา เพราะเป็นของที่อยู่ด้วยกันไปด้วยกัน การจะมีปัญญาวิมุตติอย่างเดียวโดยขาดเจโตวิมุตติมันเป็นไปไม่ได้ พอรู้แล้วทราบแล้วว่าเราจะเรียนรู้เรื่องพระนิพพานลักษณะของพระนิพพาน ทำอย่างไรถึงพระนิพพานคิดเอาไป มันไม่สำเร็จ จิตของเรามันไม่ยอมหยุดไม่ยอมนิ่ง จิตจะถึงพระนิพพานนั้นต้องเป็นจิตจุดเป็นจิตที่หยุดที่นิ่ง ที่จิตดิ่งอยู่ในญาณคือการรู้การเห็นตลอดเวลา ตอนระยะการ ทำสัมปยุตศีลดีสมาธิดีปัญญาดี พร้อมเพรียงเรียกว่ามรรคตั้งแต่สัมปยุต โดยโพธิปักขิยธรรมทั้งห้าทั้งเจ็ดหมดเนี่ย ธรรมสัมปยุตนี้เป็นหัวใจของพระศาสนาของการหลุดการพ้น ถ้าไม่รู้จักธรรมสัมปยุต ไม่รู้จักความเป็นอริยมรรคธรรมสัมปยุตก็ไม่ลง การสัมปยุตธรรมไม่ใช่ว่าเราจะคิด หรือทำขึ้นให้มันเป็นขึ้นมาได้ อาศัยความพร้อมของจิตเรา ที่ได้ฝึกอบรมดีแล้ว คือศีลดีสมาธิดีมีปัญญาดี มีกำลังเท่าเทียมกัน มันก็สัมปยุตขึ้นมาเอง ขันธ์ห้าก็ดับได้เองในขณะนั้น เป็นไปอย่างนี้ พระนิพพานนั้นไม่ใช่สำเร็จด้วยความนึกคิดแต่สำเร็จด้วยความเพียร ให้เราเข้าใจอย่างนี้ยึดมั่นอยู่ในความเพียร จะไปท้อแท้ท้อถอยเพราะดินฟ้าอากาศเพราะความสุขความสบายเห็นแก่กินเห็นแก่นอนนั้น ไม่ถูกต้องก็เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า